มหัศจรรย์เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วอร่อยด้วย
อร่อยมากอ่ะเออนี่ โอ้โห เห็นไหม ยืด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 โอ้โหควันขโมง
มามามากินให้ค่ะกินให้
ควันขโมง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะป๊าป๊าไปรับมาค่ะ
แล้ว
เด็กจิ๋วอยากกินข้าวโพดทอดค่ะป๊าป๊าเลยจัดให้ค่ะ
<laughs> แต่มันไม่ใช่ข้าวโพดทอดที่เขาอยากกินนะ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับที่เขาอยากกินนะ
คือ ไอ้ข้าวโพดทอดที่เขาอยากกินน่ะมันจะเป็นก้อนๆ
ป๊าป๊าบอกว่าเด็กจิ๋วจะได้
แล้วทอดฟูๆ
จ้าจ้าใช่จ้า
กิน
อันเนี้ยเป็นข้าวโพดเหมือนกันแต่มันทอดคนละแบบนะรู้ยัง
ใช่จ้า เดี๋ยวอยากกินเนี่ยคือข้าวโพดคลุกแป้งแล้วก็ทอดแบบร้านเต้าหู้ทอดอย่างเงี้ยนะเออ
ข้าวโพดทอด ทอดในน้ำมันเหมือนร้านเต้าหู้ทอดเผือกทอดอย่างเงี้ยแต่ที่เรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อลูกพรุ่งนี้ค่อยซื้ออันนั้นนะอ่ะ
ก็
เย้
ตอนที่หนูบอกมันขับรถเลยตลาดอันนั้นมาแล้วละเจ้าประจำแต่อันเนี้ย
เอาแปง
อันนี้หากินที่อื่นไม่ได้นะคะ
อ่า
เพราะว่าไม่มีคนยอมทำกินนะไม่อร่อยครับ
เราเราดูในเพจของเกาหลีเขาจะแบบว่าทำเงี้ยอ่าเราลองเหมือนคราวนั้นนะที่เราทำอะไรไม่รู้
เออ
ทำไมตรง
อะไรนะ ไส้กรอกคลุกมาม่าก็เป็นเพจเกาหลีทีละ
ที่วันนั้นเราทำ
เหรอ
อ่า
ดอกไม้จันทร์ก็คือใช้อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เปลือกข้าวโพด
ที่วันนั้นนะคะเราทำดอกไม้
อืม นี่เราก็เอาข้าวโพดต้มร้านนี้ร้านประจำซื้ออยู่ในซอยบ้านเด็บ
ต้องต้องแกะอันนี้ก่อนใช่ไหม
ไม่ยังไม่ต้องแกะก็ได้ค่ะนี่เดี๋ยวแม่ตัดหัวออกก่อนหน่อยนะ
จริงๆอยากทำเด็กจิ๋วช่วยกดได้ไหมคะ
มันมันไอ้นี่มากเลยแข็ง เนี่ยน้องพิมพ์ลองลองตรงปลายนี้ก็ได้น้องพิมพ์จะรู้ว่ามันแข็งมากเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นซังข้าวโพด
จับมือเด็กจิ๋วจับ โห
เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดปลายมันนะถ้าตรงนี้มันจะยิ่งแข็งหนักเลย
เพื่ออะไรคะแค่มึงทำเถอะค่ะ
อืมเราต้องตัดหัวมันออกหน่อยนะหัวตรงที่มันรีบลงอ่ะ
แข็งมากเลย
มันจะได้ตรงๆ
ให้จิ๋วไปกินก่อนไหมจิ๋วไปกินก่อนไปครับ
อ่ะหนูไม่ต้องละเดี๋ยวแม่ทำเองเอามีดหั่นหนูเอาไปกินแทะเล่นก่อนหวานไหมคะบอกแม่ด้วย หวานไหมคะ หวานไหม อันนี้เราไม่ได้ชุบ เวลาปกติซื้อให้เขามันจะต้องชุบไอ้น้ำน้ำอะไรอ่ะน้ำเกลือมันจะอร่อยค่ะ
น้ำเกลือ
นี่นะเราก็
มันไม่เหมือนปกติที่ซื้อร้าน
มันจืดใช่ไหม
มันจืดใช่ไหม
ป้า มันจืดกว่าปกติ
เราไม่ได้ไอ้นี่ไงเราไม่ได้ โอ้โหป้าบ้านบ้านเราไม่เชื่อไหมอ่ะทำไมมันไม่ออกอ่ะป้า
แต่ก็อร่อยนะคะ
ที่ร้านนะเขาบอกฟืบอย่างนี้เลยอะค่ะ
เหรอ
มินชื่อป้าป้าไปเหล่าให้แม่ก่อนไอ้ไปคารับให้แม่ก่อน
ได้ได้มา เนี่ยรับก่อนมา
ไม่ออกเลยอ่ะเราไปรับมาแล้วนะคะ
ผมนะ
ไม่รู้เลยเดี๋ยวลอง เมื่อกี้มันไม่ออกอุ้ยออกเลยค่ะ
เออ
ขอบคุณนะป้า
อย่าให้มันแตกออกมานะแคมุน
นั่นน่ะสิมันแตกแล้วอ่ะเอาดู
โถ โถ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 
เปรี้ยวอ่ะ
แคมุนนี่ป้าสั่งให้กันมา
อ๋อ
แคมูนเอ้ยแคมูนจ้ะงั้นเด็กจิ๋วกินนะคะ
อ่าป้าด้านนี้แล้วกัน เออ
เออ
เชแดน เราฝานข้าวโพดเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ
มันสวยงามเงี้ยใครทำอ่ะ
ฝีมือป้าป้า
มือป๊าป๊าค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญในการใช้มีดหั่นเนื้ออะไรการก็คือแม่เล่าก่อนนะเราเอาฝานข้าวโพดเป็นแผ่นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดมาแปะประกบกันแล้วมีชีสอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วเอาเบคอนพันเสร็จแล้วเอาไปทอด
วีนะ
จะอร่อยมากเลยไหม
ฮะรู้ได้ไง
คือแม่เห็นในเพจเกาหลีเขาทำมันน่ากินมากแล้วเขาพอทอดเสร็จเนี่ยเขาเอาพาเมซานชีสโรยแต่บ้านเราไม่ชอบพาเมซานชีสนะมันกลิ่นแรงแล้วก็จิ้มชีสอีกต่างหากโอ้โหเป็นชีสชีสชีส
อืมอืม ไม่เอาไม่เอาจิ้มจิ้มจิ้มเอา
เราไม่ต้องแค่นี้พอแค่แค่นี้ก็อ้วนแล้ว
จิ้มซอสมะเขือแล้วกัน
จิ้มซอสชีสด้วยค่ะ
ทีเนี้ย ตอนนี้มันยังไม่มีมันยังไม่มีชื่อเดี๋ยวพอทำเสร็จพิมพ์ต้องตั้งชื่อนะคะ
เราเล่น ทำเสร็จก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะเริ่มเลยอ่ะพิมพ์อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกแตกแตก
แตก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 
เดี๋ยวเอาอันที่ไม่แตกให้พิมพ์อ่ะอย่างนี้โอเค ชีสแผ่นนะคะ
เช็ดได้ก่อน
เป็นเชดดาร์ชีสค่ะ
หั่นครึ่งค่ะ
เชสดาชีส
วางลงตรงกลาง
หอม
เอาหนึ่งแผ่นก็พอนะป้าเนาะ
สองแผ่นสิคะ
เนาะเกินหักครึ่งมา หักครึ่งเดี๋ยวใช้กับของแม่อีกอันอ่ะอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอามอสซาเรลล่าชีสโรยค่ะ
ไม่ ใช่ค่ะเด็กจะเอามือล้วงเข้าไปไม่ได้ค่ะ
อ่ะเทให้ อ๋อมันเล็กไปใช่ไหมอืมอ่ะทำให้มันกว้างนิดนึงอ่ะโอเคค่ะ
อ่าเขาจะสบาย
มอสซาเรลล่าก็เหมือนกับที่เราใส่ในพิซซ่าใช่ไหมป้าป๊า พวกอบหรือว่าพวกมักกะโรนีอบชีสอะไรเงี้ย
มันเหนียว
อ้าวแคมูลไม่ทำมาครับของแคมูลนะฮะ
ฮะก็ลุ้นของลูกอยู่นี่ไงเดี๋ยวแม่ทำตรงนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ให้เด็กจิ๋วทำก่อนเหรอคะเผื่อเด็กจิ๋วเจ๊งเหรอคะ
ไม่ใช่ เราช่วยกันทำไงลูกมาเดี๋ยวทำ
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ อ่าประกบดีๆอย่าให้แตกนะคะ
ช่วย
อืม
เสร็จแล้ว
ยังค่ะ
ยา
<laughs> ต้องเอาเบคอน
ให้แคมูลทำก่อนให้แคมูลทำก่อน
อ่าแม่ทำก่อนอ่ะ
ได้ทำไปพร้อมๆกัน
อ่าทำไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเราจะเบคอนมาพันค่ะ ถามว่าซื้อชีสที่ไหน ซื้อที่ไหนคะลูก
ซื้อตามห้างเข้าไปค่ะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็จะมีนะเขาจะอยู่ตรงแผนกตู้แช่ตรงพวกนมพวกอะไรอย่างเงี้ยตู้แช่นมอ่ะก็จะมีชีสค่ะ
แบม เด็กจิ๋วเสริมมันนี้ให้ด้วยนะคะ
เสริมมาไหนคะ
แต่เซเว่นอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ
เป็นหน้ายิ้ม เซเว่นไม่มีนะคะชีสแผ่นอย่างเงี้ยอาจจะมีที่เซเว่น
นี่ค่ะ เป็นตาเห็น
แต่มอส
แต่ถ้า
ไหมคะ
ซาเรลล่าไม่มี
มอสซาเรลล่าไม่มี
ด้านนี้มาดูด้านนี้ค่ะนี่เป็นตานี่เป็นปาก
<laughs> อ่าของแม่ประกบแล้วนะคะเหมือนของพิมพ์เลยขั้นตอนต่อไปเราเอาเบคอนนะคะนี่เราซื้อแบบสำเร็จมา ที่มันจะเป็นถุงแล้วก็มีเบคอนอยู่ข้างในอย่างนี้พันค่ะ ดูดูดีๆนะลูกพันดีๆ
นี่มันกำลัง
น่าจะเละนะเด็กจิ๋วนะ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ค่อยๆนะลูกพัน
นี่ดูคุณแม่ดูคุณแม่ค่ะ
ดูคุณแม่ก่อนให้ ให้ดูคุณแม่ดูดูซิคุณแม่จะทำได้ไหมแม่ก็เสียวนะเพราะว่ามันจะแตกอะค่ะ นี่พันอย่างนี้
พันแน่นๆนะแน่นๆพันเหมือนพันด้ามแบบไหนในใครมูใครมูลบอกพันเก่งไงใช่ไหม
อืม อ๋อเมื่อก่อนแม่พันด้ามแบตเก่งมาก
ใช้สักสองแผ่นนะเออ
อืมต้องสองแผ่นโอ้โหตายละไส้ชีสใส่เยอะเกินพละเห็นไหมหักเลยหักเลย
เฮ้ยเด็กจิ๋ว
พิ มพ์
เดี๋ยวปาว่าหน้าที่พันให้แคมูลดีกว่า
อืมอืม
แคมูลพันด้ามแบบเก่งใช่ไหม
อืม ตอนพันแล้วแบบต้องมีแบบพลิกแล้วแบบพับอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่อันนี้มันไม่ได้น่ะคือชีสมันคอยจะทะลักแล้วข้าวโพดมันคอยจะแตก
มาตรงหัวไม่เห็นมีเบคอนเลยแคมูล
ไม่ได้ละมันเลยมาละ <laughs> จะพูดสิ <coughs> ได้แค่นี้ค่ะอ่ะ อ่ะโอเคได้ละสำเร็จแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ว่ามันจะเจ๊งกับบ้าน
นี่ไงพันเหมือนไอเนี่ยป้าแบบพันแผลอะค่ะมันหักแล้วมันเราก็เข้าเฟือกมัน
เฮ้ย
นี่ไง
มันมีไม้ดามก่อนไหม
แล้วนิ้วแม่ก็เข้าไปอยู่ข้างในด้วยเด็ <laughs> แง่เอามาอีกแผ่นหนึ่งเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่หยิบเอง เดี๋ยวนะคะเวลาทอดเราก็จะไปทอดในหม้อทอด
ฟิลิป
หม้อทอดอันประจำคือเราไม่ต้องเอาไปทอดน้ำมันจริงๆแล้วในตัวอย่างเขาทอดในเนยน้ำในในกระทะเราใช้เนย
แกแฟน
มัน
แต่เนยก็หอมนะ
มันก็หอมค่ะแต่มันก็จะยิ่งอ้วนเพราะใช้เบคอนนี่ก็อ้วนจะแย่อยู่แล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยแคมูลพันกี่ชั้นมันหนา
ใช่
จะ
จังอะ
มันต้องสามชั้นเพราะว่าเมื่อกี้มันหักค่ะเราเอาไปดาม เนี่ย
โอ้ยเบคอนเยอะมาก
เรา อ่ะสามชิ้น
โหชิ้นนี้อ้วน
ใครกินเข้าไปก็
นี่ทำสองแถวก็พอเนี่ยนะ
อืมเนี่ยแค่นี้เลยค่ะอ้วนมากดูตายแล้วมันจะหักแล้วเนี่ยแต่เราก็พยายามเดี๋ยวมันจะน่าจะยึดอยู่ด้วยกันด้วยพอชีสละลายอ่ะมันจะยึดยึดได้
อ๋อเพราะว่าชี
เหรอ
ใช่ไหม
สมันจะเมล
ชีสมันจะเป็นกาว
อ่าลองดูลองดู
อ่ะลองดูเดี๋ยวไปทอดกันค่ะนี่นะคะวางในหม้อทอด
หรือว่า วางแค่นี้แล้วก็
แล้วเอาไปทอด
มาเด็กจิ๋วใส่
เฮ้ยชีวิตเราง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องใช้น้ำมันให้เหม็น
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ชะเด
นี่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงคะ
ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเลย
อืม
เมนูนี้เราไม่รู้
ข้าวโพดระเบิด
ฮะมันไม่ระเบิดนี่
ข้าวโพดเบคอน ข้าว
ข้าวโพดเนี่ยข้างในมีชีสแล้วพันเบคอนเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีน่ากินหอมมาก
ข้าวโพดภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
corn
Corn bacon cheese corn bacon cheese
corn
คอนชี ส
corn cheese
Corn-Cheese-Bacon
corn cheese bacon
อ่าได้ได้
corn cheese bacon
เอาตรงตัวเลยมี corn มีชีสแล้วมีเบคอน
อืม
<laughs> คือ
ชีสและมีเบคอน
อันนี้เราเอาไปทอดแบบไม่ได้ใช้เนยหรือน้ำมันนะคะ
มีชีสเดี๋ยวเดี๋ยวชีสหายเยิ้มค่ะ
เบคอนจะแห้ง อ๋อเดี๋ยวโอ้พูดมากอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวมันหายเยิ้มเดี๋ยวผ่าให้ดูอันนี้อันนี้ซ่อมซ่อมคุณค่ะคุณพิมพ์
เดี๋ยวชีสหายเยิ้มค่ะ มา ขอโทษค่ะคุณแม่
อ่าเราจะผ่าให้ดูก่อนนะคะว่ามันเยิ้มจริงไหมอ้าวมันหายเยิ้มไปละ
คุณแม่กับคุณ ตรงนั้นไม่โดนชีสหรือเปล่าคะเราเพราะเราใส่ชีสแค่ตรง
จริงเหรอคะ นี่ไงชีอ๋อนี่ไงชีสเยิ้มชีสเยิ้ม
ชีสเยิ้ม
อืม
ร้อน
<laughs> ร้อนมากดูควันดิ อ่ะจิ้มซอสมะเขือเทศหรือไม่จิ้มก็ได้นี่ไง
อืมเยิ้ม
เห็นไหมเยิ้มเลยป๊า
ว้าย ม้วนค่ะ
แม่ชิมเลยนะมันจะร้อนมากไหมคะ
น่าจะมากอยู่นะ
อุ้ย น่าจะมากนะควันขโมงหูควันขโมงอะ
โอ้ร้อน
<laughs>
ชีสชีสยังร้อนเลยค่ะ
แม่แม่เอาซอสมะเขือเทศไปทานแล้วกันเพราะว่าถ้าจิ้มเนี่ยมันจะหก มันต้องร้อนมากแน่ๆเลยดูดูควันดิ อืมอืม
อร่อยไหมครับมุน
อืม อร่อยมาก แต่มันร้อนนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนมากร้อนมาก
รสชาติเหมือนอะไรคะ
เหมือนเบคอนชีส ชอบ <laughs> อะไรนะเหมือนเขา
ร้อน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 
เหมือน corn เบ corn-cheese-bacon ค่ะ นี่มันก็เข้ากันดีนะข้าวโพดกับเบคอน เย็นแล้วลูกเย็นแล้วลูก
แล้วที่เกาหลีคือเป็นร้านขายนะครับคุณ
ไม่มันเป็นเพจแล้วเหมือนเขาทำให้ดูอะค่ะ
อืม
เขาก็อย่างเงี้ยแล้วเวลาจิ้มอะเขาไม่จิ้มซอสมะเขือเทศนะเขาเอาชีสไปละลายแล้วจิ้มชีสอีกทีหนึ่ง
โอ้
หืม
เข้มข้นมากเลยอันนั้นอ่ะ เป็นไงคะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไหม
อืม อร่อย
อร่อยคือเบคอนเนี้ยมันแห้งมากเลยเพราะว่าน้ำมันอ่ะมันมันออกไปแล้วอืมกินกันใหญ่เลย นี่ก็ทำกินเป็นอาหารเช้าได้นะแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องอาหารเช้าด้วยอ่ะ
ก็คือถ้าเบคอนแล้วให้รู้สึกว่าต้องเป็นอาหารเช้า <laughs> ให้ความรู้สึกอย่างนั้น
มันที่อิตาลีค่ะอิตาลีค่ะ
อืมเบคอนที่อิตาลีนะ
กินไม่ได้นะเค็มมาก
มันเค็มมากทำไมมันต้องเค็มขนาดนั้น
เค็มแบบ กินเกลือเนอะ
แค่ ใส่พิซซ่านี่คือกินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ไม่ใช่ ไอ้ที่ใส่พิซซ่านั้นมันซาลามี่คือกินชิ้นหนึ่งเราต้องกินแบบครัวซองตามไปแบบเยอะมากหนึ่งอันกินเบคอนนิดเดียวหรือพิซซ่าเนี่ยชิ้นใหญ่มากกินซาลามี่แผ่นกลมๆอย่างเงี้ยเอาแผ่นเดียวพอเพราะมันเค็มมากจริงๆอืม
กินแทนเกลือ
หมดแล้วอยากกินอีกค่ะแคหมูทำยังไงดีคะ
หมดแล้วอ่ะแย่เลยเนาะ ชิเวง
เย้
<laughs> แล้วเราทำ
เฮ้ยอร่อยมากจริง
ใช่อร่อยมากจริงเมื่อกี้ป๋าก็ในช่วงที่ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้เนี้ยคือป๋าวางกล้องแล้วมากินด้วย
ที่ภาพหายไปนะ
<laughs> จากกล้องนี่ระหว่างนั้นอันนี้เพิ่งขึ้นมาเลยร้อนอุ้ยชีสยืดออกมาป๋าดู ไอชีสที่มันเมลเมลออกมาอย่างเงี้ยมันจะอร่อย
อ่าแคมูลตักให้ดูนะครับเฮ้ยเป่าเบาๆหน่อย
นี่นี่เบาเบาเบา
เสียงเข้ากล้องเลย
ๆร้อนเราตัดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นอาหารมหัศจรรย์เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วอร่อย
อร่อยมากอ่ะเออ
อร่อย
ด้วย
นี่โอ้โหเห็นไหม ยืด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 
มามามากินให้ค่ะกินให้
หูควันขโมงควันขโมง
ขอกินขอกินขอกินชีสค่ะ
อ่ะหากินของชีสเอากินชีส
เด็กจิ๋วชอบกินชีสกับข้าวโพดค่ะ
อืม
เปิดร้านได้เลยแบบเนี้ยเนอะ
เป็นเมนูหนึ่งได้เลยนะอ่ะใครเปิดร้านอยู่นะ
ฮ่า ขอลูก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 
ลองทำขายดู
อืม
Corn-Cheese-Bacon หมูนี่ไงเนี่ยนี่อย่างน้องพิมพ์อะเขาไม่ชอบกินเบคอนใช่ไหมเขาก็กินข้าวโพดกับชีสอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะดัดแปลงเอาข้าวโพดมาคลุกกับชีสแล้วเอาไปทอด
ใส่แป้งปอเปี๊ยะเลยนะใช่ไหม
เออใส่แป้งแบบเปี๊ยะห่อ
ปอเปี๊ยะไส้ข้าวโพด
เออปอเปี๊ยะไส้ชีสมีนะปอเปี๊ยะไส้ข้าวโพดชีสเออลองดู
เพราะจิ๋วเป็นคนที่ชอบกินข้าวโพดมาก
อืมน้องพิมชอบกินข้าวโพด
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน แล้วก็ถ้าใครจะจิ้มอันนี้ก็ได้หรือแม่ว่านะทำน้ำจิ้มชีสอะคือชีสไม่ใช่ว่าเอาไป melt แล้วมาจิ้มนะเขาต้องใส่เหมือนใส่นมอะให้มันเหลวๆหน่อยไม่อย่างนั้นมันจะข้นไป